โอ้โห โอ้โหมีตัวนะครับ แต่เราก็ปล่อยให้มันเป็นอนาคต เห็นไหมอนาคต ก็คือเราจะมารากดูผักบุ้ง ไม่ให้ตัวนิดเอง สักเดียวนะครับผม มาครับลุย อืม อย่าเก็บอย่าเก็บยาวจัดนะครับผมเพราะว่าจะมีแฟนคนบ้านเดียวกัน มีแฟนเป็นคนบ้านเดียวกัน ยอดโคตรอ้วบนะครับผม อวบอัน เอ๊ะ อวบอันไม่น่าเกลียดหรอกมั้งแต่พอพูดว่าพูดว่าอึม จะโดนด่าหรือเปล่าครับ ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่นะครับน้ำมันที่ใช้ก็เป็นตรานี้เลยนะครับผม เมนูอะไรเนาะ ยาก หรือว่าง่ายสงสัยจะยากมากเลยครับผม ก็แก๊สที่ใช้ก็เป็นแก๊ส หัวอินฟราเรดอร่อย สุกเร็วทันใจ แม่อยู่ทำไม่ได้นะครับผม ก็ใครที่เคยดูคลิปผมก็ประมาณนั้นเลยนะ หลบแทบไม่ทัน มือใหม่หัดทำนะครับไม่ใช่พ่อครัว ตัวจริง เอาแค่กินได้ก็พอนะครับผม อืม อันนี้ทำไว้แล้วนะครับผม อืม อุ้ยแกงโฮะหรือเปล่าเนี่ยแกงรวม โฮะแปลงว่ารวมกันเด้อ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมนี่โอ้โห ตอนแรกเป็นผักบุ้งธรรมดาธรรมดา อืม อืม